กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับปล่อยควายเล่นของเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ เจ้าสิ่งนี้มาครับ Kiramei Changer นะ ซึ่งถามว่าได้มานานยังดูสภาพกล่องก็น่าจะรู้ว่าได้มานานแล้วนะเพิ่งได้มารีวิว นอนกอดมันแล้วนอนกอดมันอีกนะถามว่าผมเชี่ยวชาญมากไหมมากมาก
ปิดตาเล่นได้ไหมครับ
ไม่ครับ โอเค เราจะมาดูแพ็กเกจข้างในดีกว่านะ ซึ่งจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วมันมีอะไรนะ ถอดออกมาก่อนแกะออกมาก่อนเลยโอ้ย เนี่ยนะครับ มีคู่มือให้หนึ่งอันอยู่ข้างในไม่เอามาให้ดู มีสายรัดข้อมือ แล้วก็มีเจ้าสิ่งนี้ล้อรถนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับรอครับ
ล้อรถเนี่ยแหละ Kiramei Changer นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบมันก่อนว่ามันเป็นยังไง คือเจ้าของอ่ะ มันโยนมาให้ตั้งนานแล้ว บอกว่ารีวิวด้วยรีวิวด้วยรีวิวด้วย
แล้วไงครับ
นอนเล่นเกมอยู่
เกมอะไรครับ
นั่งเล่นไปเรื่อย
อ๋อ
มีทั้งเกมเฮดเกมไม่เฮดอาจจะเอาเกมไหนล่ะ
เกมเฮดครับ <laughs>
เออช่างมันเถอะ เราพูดออกอากาศได้ที่ไหนล่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนมันเปิดเครื่องก่อนลำโพงมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเรารู้สึกว่ามันดังอยู่นะ ดัง
อืม อืม เสียงดังใช้ได้เลยนะเนี่ย
เสียงดัง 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 มันต้องใส่ข้างไหน ข้างซ้ายข้างขวา
ถ้าจะไม่ผิดข้างขวา หรือเปล่าวะ
ใส่ข้างไหนข้างขวาเลยกัน ขี้เกียจคิดไง บางที เอาละครับ
ครับ
ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ
เดี๋ยวแปลงร่างโชว์ด้วยครับคุณ
ได้ อะไรมันพูดว่าอะไรคิราเมเชน
ใช่ใช่ใช่
วันอันนี้ก็คือมันจะวนนะ
อือฮึ
คิราเมเชน ต่อไป
เออพี่เขาใส่ข้างซ้ายว่ะ
ซ้ายเหรอ ปิดเสียงก่อน ข้างซ้ายเหรอ
ข้างซ้ายข้างซ้ายเดี๋ยวให้ดูรูปประกอบนะครับ
มีรูปประกอบด้วย มีข้างซ้ายเลยวะเอาจริงๆเราก็โง่กับการใส่ ญี่ปุ่นเป็นคนถนัดซ้ายเหรอ
เพราะปกติอ่ะพวกแกจิตอุปกรณ์แปลงร่างที่เป็นนาฬิกาข้อมืออ่ะส่วนมากใส่ข้างซ้ายหมดเลย
ไม่มีใครใส่ข้างขวาใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มี
นอกจากว่าจะใส่สองข้างแต่เครื่องหลักก็ยังจะเป็นข้างซ้าย
ใช่ ซ้ายใช่
เราก็ความรู้เซนไตกันนิดนึงนะครับ
เออเนาะ
และประเด็นคือ
ทำไมครับ
ผมเป็นคนถนัดขวา
อ๋อตกใจนึกว่ากล้ามแขนซ้ายคุณใหญ่กว่ากล้ามแขนขวาเพราะ
เดี๋ยวไม่ใช่นั่น
อะไร
ไม่ใช่การออกกำลังกายมือข้างเดียว เปิดเครื่องก่อนไหม ต้องอีกรอบไหม
อีกรอบครับผม
ได้อันนี้ถูกละ
อือฮึ
คิราเมเชน ว้า แล้วต่อไปก็เป็น เรียกรถ
อืม
อันนี้ Machine Fire จะมีคำพูดประจำตัว
อืม
พร้อมเสียงรถต่อไป อันนี้โชเวโร่ และเสียงนี้มันจะวนไปเรื่อยนะถ้าเรายังไม่หมุนก็ยังมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม ก็คือหมุนห้าตัวเลยใช่ไหมฮะ
จะมีคำพูดของแต่ละตัวแต่ละตัว
อืม
ต่อไปก็ จะมันมาร์กเหรออ๋อมาร์กถูกแล้ว
อ๋อ
น่าสังเกตตรงไฟจะเปลี่ยนสีด้วยนะ
อืมใช่ใช่
ถ้าดูจะเป็นสีตามคิราเมเจอร์ ต่อไปเป็นเจ็ตมั้ง ปะสีฟ้า
ใช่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 
ต่อไป เฮลิโกตัวสุดท้าย
อ๋อ
มีเสียงหัวเราะด้วย ต่อไปเป็นเอาหมวดไหนหมวดนี้กันต่อไปนะครับไอ้ที่เป็นรูปผลึกนะ คิราเมกิ้ง
อืม
แต่มันก็เราจำด้วยนึง มันก็มีแค่ แฟนเมดเมื่อกี้สกายเมด
อืม
ต้องกด2ครั้งนะ
อืม
เสียงหุ่นยนต์ทำไมมันเสียงมันน้อยกว่าโบเคนอีกนะถ้า
ใช่
ต่อไปก็ทอล์ก จำไม่ได้ว่าต้องหมุนหรือเปล่าไม่ต้องหมุน
ไม่ต้อง
ต้องหมุนป่ะ อ๋อไม่ต้อง
อืม แล้วเวลารับสายครับกดไงครับผม
ใช่กดปะ ไม่ใช่เอาใหม่ เอาตรงในหมวดนี้ไม่เคยเล่นจริง
อืม
รู้สึกว่าจะไล่เสียงนะ
อืม
จะเป็นไล่เสียงแต่ละตัวเหมือนกันหมดเลย
อืม
เราต้องรอนะ ต้องรอด้วยนะเมื่อกี้เราหมุนแล้วไม่มานะ
อืม
อันนี้ไฟเออร์
อืม
ไม่ทัน มัก
อืม
มันเหมือนต้องรอดีเลย์อ่ะใช่ไหมอันเนี้ย
อืมใช่
อันนี้เจ็ต น่าจะครบแล้วเพราะอันนี้ก็ถ้าวนอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเฮริโกะ
ก็เบิด สีชอืม
จะวนกับประโยคคำพูดเดิมๆ
ใช่
ติ้งดีดีดีดิ้งดีดี
ก่อนที่จะเป็นเสียงนี่ก็คือ มันจะมีช่วง delay ไปหน่อยใช่ไหม
จริงๆมันก็เหมือนว่าพอมันพูดเสร็จเราก็รอมันอ่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวรอสักพักนึงอ่ะ
ก็เหมือนที่เรารอให้เขาโทรมาหาเลยใช่ไหม
เนี่ย ใช่
อืม
นะ นี่มันก็จะวนละ
อ่า
ตรงประโยคก็ไปหาแปลมาเองแล้วกันนะ
ครับผม
ก็หมดแล้วนะครับลูกเล่นไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะ
ก็มีเอฟเฟกต์เสียงประมาณนี้เลย
เอฟเฟกต์เสียงประมาณนี้แต่ชอบที่ว่า ใช้เป็นระบบสัมผัสตรงนี้สัมผัส
อืม
มันไม่ใช่เป็นปุ่มนะมันเป็นสัมผัส ซึ่ง
อืม
ดีแล้วก็เงินตรงแววเงินอ่ะสวยดีชอบ
ใช่ ผมมองผ่านกล้องตะกี้นี่คือแบบเงาวิบเลย
เงาวิบมากอ่ะตอนนี้คือมาเงาวิบโดนแสงวิ่งวิ่งวิ่งเสียงดังใช้ได้ถ้าถามผมถึงเสียงเซนไต เสียงถือว่าดังดังดีเลยถ้าดูจากรูปของคิราเมเจอร์แล้วผมน่าจะใส่ ผิดด้วยเพราะว่ามันก็ต้องเอาไอ้เนี่ยลง
อีกรอบไหม
ไม่ ไงเราคว่ำให้ดูให้รู้ไงว่ามันกดยังไงเห็นป่ะมันจะได้
เออ
รู้ว่ามัน
ใช่
สัญลักษณ์เป็นยังไงนะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นอักขระเนี่ยต้องดูให้ดูจริงๆนะ
อืม
รูปอักขระทั้งหลายอ่ะมันเป็นรูปรถนะ
อืม
อักขระโบราณของคิราเมเจอร์เป็นรูปรถงงมากเลย
ไม่อาจจะเป็นอารยธรรมโบราณของ ดาวคริสทาเลีย
คิสทาเลีย
เออ
ชื่อก็อ่านยากๆแล้วเรารีวิวตอนมันใกล้จะจบแล้วด้วย
ใช่
ก็ถามว่า น่าซื้อไหมก็ถ้าก็น่าซื้อจริงๆนะอันนี้ถูกด้วยถือว่าถูกกว่าตัวอื่นหน่อยนึงแล้วกัน
อืม อืม
ลูกเล่นก็มีเยอะพอประมาณไม่ได้หรูหราอลังการแบบ หลายๆตัว โกไข่อย่าไปนับก็จบแล้วนะครับกับการรีวิว
อืม
Kiramei Changer นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณคนที่ให้หยิบมายืมนะครับไม่ต้องไม่เอ่ยนามแล้วกันว่าใครครับ
ทำไมครับผม
ขี้เกียจพูดเดี๋ยว
อ๋อขี้เกียจพูดหรือ
มันยาว
อ๋อ
เดี๋ยวมึงก็ตัดต่อให้เหลือ5 นาทีเชื่อกู เพราะตอนนี้กูก็ไม่ถึง10 นาทีหรอก
โอเค
โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์2ทีกดแชร์2ทีกดกระดิ่งอีก2ทีนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe อีก2ทีนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ